Hello kids. Today we are going to review about like, likes, don't like and does not like, and we will do exercises. Okay, let's get started. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทบทวนการใช้ like, likes ที่เติม s นะคะ don't like แล้วก็ does not like ด้วยนะคะ แล้วหลังจากที่ทบทวนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ Practice time ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกนะคะ การใช้ like, likes, don't like กับ doesn't like กันดีกว่าค่ะ เด็กๆคะข้อนี้เราจะใช้คำว่าอะไรคะ He likes running คำไหนเอ่ย Great job. He likes running นะคะ เพราะว่าประธานเป็น he ใช่ไหมคะ ฉะนั้น like เลยต้องเติม s นะคะ เก่งมากค่ะ เรามาดูประโยคนี้กันนะคะ I like likes skateboarding คำไหนถูกเอ่ย Great job. Like นะคะ เพราะว่าประธานคือ I นั่นเองนะคะ ประโยคนี้ they likes dancing ข้อไหนถูกเอ่ย คำไหนถูกคะ Excellent. They like dancing นะคะ เพราะว่าประธานคือ they นะคะ ประธานตัวไหนบ้างที่ใช้ like ที่ไม่เติม s ก็จะมีอะไรคะเด็กๆ Nice work. มีคำว่า I you we they นะคะ I you we they จะใช้ like ที่ไม่เติม s นะคะ Tom like or likes riding a bike. Like ตัวไหนถูกเอ่ย Super. สุดยอดค่ะคำนี้นะคะ like ที่เติม s เพราะว่าประธานคือ Tom นะคะ Tom ก็คือ he ใช่ไหมคะ เขาผู้ชายใช่ไหม เก่งมากเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ เรามาดูข้อนี้กันต่อเลยนะคะ She likes cooking คำไหนถูกคะเด็กๆ Correct. She likes cooking ต้องมี s ด้วยเพราะว่าประธานคือ she นะคะ เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปนะคะ He don't like หรือ doesn't like flying a kite เขาไม่ชอบเล่นว่าวใช่ไหมคะ คำไหนเอ่ย ไม่ชอบตัวไหนคะเด็กๆ Awesome. He doesn't like นะคะ ต้องใช้คำว่า doesn't นะคะ เพราะประธานคือ he ใช่ไหมคะ เราเลยต้องใช้ doesn't like เราจะใช้ don't like ไม่ได้นะคะ เด็กๆ don't like เราจะใช้กับประธานที่ทำไมคะ don't like don't like ตัวนี้นะคะ เราจะใช้กับประธานที่เป็นอะไรคะ I you we they ใช่ไหมคะ เราถึงจะใช้ don't like ได้ เก่งมากค่ะ ประโยคนี้กันค่ะ She doesn't like playing badminton. That's correct. ถูกต้องค่ะ ใช้ doesn't like นะคะ เพราะว่าประธานคือ she ใช่ไหมคะ ประธานคือ she he she it ใช้ doesn't like นะคะ เก่งมากค่ะ รูปนี้รูปสุดท้ายประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ They don't like หรือ doesn't like playing volleyball. Great job. ใช้คำว่า don't like นะคะ เพราะประธานคือ they นะคะ they จะใช้ don't like นะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ Today's discussion ค่ะเด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายนะคะ ทบทวนการใช้ like don't like doesn't like กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่านะคะ เรามาสรุปกันนะคะ โดยการดูประธานกันก่อนเลยนะคะ ประธานที่เป็น I you we they นะคะ เด็กๆ I you we they เราจะใช้คำว่า like นะคะ ซึ่ง like ที่แปลว่าชอบ ส่วนถ้าไม่ชอบเราจะใช้คำว่า don't like นะคะ ฉะนั้นเด็กๆก็ต้องจำไว้ว่า I you we they ใช้ like และ don't like นะคะ ข้างบน like คือชอบ ข้างล่าง don't like ไม่ชอบนะคะ ค่ะ เรามาดูประธานตัวต่อไปเลยนะคะ ประธาน 3 ตัวนี้นะคะ he she it จะใช้ likes ที่เติม s นะคะ แล้วก็ใช้คำว่า doesn't like นะคะ มีเพื่อนถามว่า like แปลว่าอะไรนะคะ ผมลืมไปแล้วนะคะ likes ตัวนี้ก็แปลว่าชอบ ส่วน does not like ก็แปลว่าไม่ชอบนะคะ Exercise ค่ะเด็กๆคะให้เด็กๆหยิบนะคะ workbook ขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัด 2 หน้ากันนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้า 94 นะคะ 94 โอเค Part A เขาบอกว่า letter A บอกว่า draw the sports activities in the boxes ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปนะคะ กิจกรรมใน box ในกล่องนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่กล่องคะเด็กๆ มี 8 กล่องนะคะ 8 boxes คำแรกนะคะคือ fly sorry playing football ฉะนั้นรูปแรกใน box แรกเราจะวาดเป็นรูปเล่นฟุตบอล คำที่สอง playing badminton เราก็วาดรูป playing badminton ใน box ที่ 2 ใช่ไหมคะ คำที่ 3 คือ great job playing volleyball flying a kite riding a bike swimming running skateboarding หลังจากที่เด็กวาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ระบายสีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่า ว่าเด็กๆวาดถูกไหม รูปแรกนะคะต้องเป็น playing football รูปที่ 2 คือ เก่งมากค่ะ playing badminton รูปที่ 3 เล่นวอลเลย์บอลใช่ไหมคะ รูปที่ 4 flying a kite รูปที่ 5 riding a bike รูปที่ 6 swimming รูปที่ 7 running รูปที่ 8 skateboarding เด็กๆวาดเหมือน teacher หรือเปล่าคะ ใครวาดเหมือนนะคะ ก็เก่งมากเลย ส่วนใครวาดไม่ถูกเนาะ สลับกันไปสลับกันมาแก้ไขให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อย่าลืมระบายสีนะคะเด็กๆ ค่ะอีกหนึ่งหน้าสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำหน้า 98 นะคะ Letter A บอกว่า look at the pictures and complete the sentences ให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะ แล้วก็เติมคำให้สมบูรณ์นะคะ เติมประโยคให้สมบูรณ์นะคะ เรามาอ่านชื่อเพื่อนใหม่ของเรากันดีกว่าว่ามีใครบ้างนะคะ Lisa Lisa John John Jane Jane Mark Mark Annie Annie Max Max ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนเลยนะคะ 6 ข้อนี้นะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ Lisa really likes Lisa really likes. Number two, John likes. Number three, Jane doesn't like เด็กๆดูนะคะ จะใช้คำว่า doesn't นะคะ ไม่ชอบนะคะ doesn't like เพราะว่าเป็นชื่อคนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ชายหรือชื่อผู้หญิง เราจะใช้คำว่า doesn't like กับอีกหนึ่งตัวนะคะ ข้อ 1 กับข้อ 2 เห็นไหมคะว่า like จะต้องเติม s ใช่ไหมคะ โอเค ถัดไป number 4 Mark doesn't like. Number 5 Annie likes.
Number six, Max really likes เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อ 1 ลิซ่าชอบอะไรมากๆเอ่ยเด็กๆ เก่งมากค่ะ ทำถูกก็เช็คถูกด้วยนะคะ ใครทำผิดแก้ไขนะลูกนะ เห็นไหมเขาอยู่ใกล้สระว่ายน้ำเขาต้องตอบเป็น swimming นะคะ Lisa really likes swimming เด็กๆอ่านตาม teacher ด้วยนะคะ ข้อ 2 John likes playing football เพราะว่าอะไรคะ เขาถือลูกฟุตบอลใช่ไหมคะ ข้อ 3 Jane doesn't like skateboarding เจนไม่ชอบเล่น skateboarding เลยนะคะ ไม่ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดเลย Number 4 Mark doesn't like flying a kite นะคะ ไม่ชอบมาร์คไม่ชอบเล่นว่าว Number 5 Annie likes playing badminton Annie ชอบเล่นแบดมินตันนะคะเด็กๆ เด็กๆถูกไหมคะ 5 ข้อแล้ว ใครผิดแก้ไขนะคะ อย่าลืมเว้นด้วยนะคะ เว้น space ให้ด้วยนะคะ คำไหนที่มี 2 ตัวนะคะ เว้นด้วยนะคะ 3 ตัวก็เช่นกัน ถัดไปข้อ 6 แล้วนะคะ Max really likes running นะคะ เพราะทำไมถึงเป็น running คะ เพราะว่า Max ถืออะไรคะ Max ถือรองเท้านะคะ รองเท้าหมายถึงการวิ่งนะคะ running นะคะ ใครผิดแก้ไขด้วยนะคะ ใครทำถูกทุกข้อเก่งมากเลยค่ะ You did a good job today. Thank you for today. Thank you for your participating and see you later. ค่ะ วันนี้นะคะ teacher ขอขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนแล้วก็มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปทบทวนด้วยนะคะ การใช้คำว่า like likes นะคะ แล้วก็ don't like doesn't like ที่แปลว่าไม่ชอบด้วยนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ